ดีครับ ทุ่งนา อิ๊กคิวนะครับมา สวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกับ อิ๊กคิว นะครับอีกเช่นเคยนะครับกับ Master Certified Used Car ครับสาขาอุบลราชธานีครับ แล้วก็สวัสดีผ่านไปทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ กับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว ครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว ก็มี รถสวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับก็จะได้เป็นรถ Eco Car นะครับ ค่ายนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ายที่ขายดีมากๆนะครับสำหรับ รถ Eco Car ครับที่สำคัญครับมี4กระบอกสูบนะครับปกติรถ Eco Car ค่ายอื่นเนี่ยจะมี3กระบอกสูบนะครับแต่สำหรับ Toyota Yaris นะครับจะได้เป็น4กระบอกสูบนะครับก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ Toyota Yaris ครับ 1.2e นะครับคันนี้ได้เป็นโฉม Ativ นะครับก็คือเป็นสไตล์เก๋งนะครับ ปี 2017 ครับผม ก็ได้เป็นสีขาวนะครับเป็นสียอดนิยมเลยนะครับมีแค่คันเดียวในสต็อกเลยนะครับเดี๋ยวคิวนะครับจะพารับชมนะครับรายละเอียดตัวรถนะครับทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับตามไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับ ก็ EQ พารับชมตัวรถไปแล้วนะครับ ทั้งภายนอกและก็ภายในเลยนะครับ ก็รถคันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นรถที่ขายดีมากๆนะครับ เป็นรถอีโคคาร์ยอดนิยมนะครับ เป็นรถเครื่อง1,200ที่ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับ ที่สำคัญครับมี 4 กระบอกสูบนะครับทำให้อัตราเร่งดีด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับความประหยัดเลยนะครับ ใครที่ต้องการพลังงานทางเลือกความประหยัดนะครับ จะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 20-25 กิโลต่อลิตรเลยนะครับ ก็ รีบมาชมรถคันนี้ได้เลยนะครับ Toyota Yaris 1.2e Ativ ครับ ปี 2017 นะครับ เดี๋ยวคิวนะครับจะขออนุญาตแจ้งราคาพิเศษเลยนะครับ รถคันนี้นะครับมีราคาพิเศษนะครับ ทางบริษัทนะครับ ตั้งขายราคาพิเศษเลยนะครับ อยู่ที่ 359,000 บาทเพียงเท่านั้นเองนะครับ โอ้โห ราคานี้นะครับต้องบอกว่าราคาสุดคุ้มมากเลยนะครับ 300,000 กว่าบาทเองนะครับ ราคาเบาๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้นรับฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้านะครับจะประกอบอาชีพอะไรนะครับ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่มีประวัติที่ดีด้วยนะครับ ในการทำธุรกรรมมาก่อนนะครับ ก็สามารถรับดอกเบี้ยพิเศษเลยนะครับ เริ่มต้นเพียง 2.79% เพียงเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ รีบเข้ามารับชมตัวรถได้เลยนะครับ ที่โชว์รูม Master Certified Used Car สาขาอุบล อยู่ในโชว์รูม BMW นะครับ มีแค่คันเดียวคันสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าไม่สะดวกนะครับ สามารถ ทัก EQ มาได้นะครับ แล้วก็ให้ EQ ส่งข้อมูลรถ ส่งรูปภาพคลิปนะครับ ประกอบเพื่อการตัดสินใจนะครับสำหรับลูกค้าซื้อขายออนไลน์ที่อยู่ ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็สามารถซื้อขายกันได้เหมือนเดิมนะครับ ส่วน ลูกค้าท่านไหนที่อยากติดต่อ EQ โดยตรงเลยนะครับ สามารถโทรติดต่อได้เลยนะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สามารถสะกิดได้ตลอดเวลานะครับ โทรมาได้เลยนะครับ EQ ฝากอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ กับ Toyota Yaris นะครับ 1.2 e Ativ นะครับ ได้เป็นปี 2017 นะครับ สีขาวยอดนิยมเลยนะครับ คันสวยคันนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับ EQ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังมีรถสวยๆคันไหนมานำเสนอมาพารับชมอีก เดี๋ยวจะพามารับชมอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากที่ให้กำลังใจและติดตามเสมอนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ